สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่JEve โนหนึ่งนะคะ วันนี้พิบก็อยู่กันที่ร้านโกศลโฟโต้นะคะ อยู่ในตัวบ่อวินเลยนะคะ บ่อวินนี่เรามาเป็นรอบที่
แปดร้อย
พันเก้าร้อยห้าสิบแปด รอบแล้วนะคะ
ที่ถนนพังเนี่ยคือเพราะเราใช่ไหมครับ
เออถนนพังเพราะเราค่ะ เพราะว่าเรามาบ่อยเกินนะคะ มาทุกวันเลย นี่ปีหน้าพี่มีโปรเจกต์นะว่าจะซื้อบ้านแบบห้องเล็กๆนะคะ ที่บ่อวินแล้วนะคะ จะได้ไม่ต้องมาบ่อยๆ อ่ะเดี๋ยววันนี้ค่ะ เดี๋ยวพี่พามาดูนะคะ คันหนึ่งที่พี่เอามาส่ง คันนี้เนี่ยคือรุ่นที่จัดเต็มนะคะ ต้องบอกก่อนว่าจัดเต็มของพี่คันนี้คือหมายความว่าเต็มจริงๆ แน่นทั้งภายนอกและภายในนะ อ่ะ งงเด็กงง กดไลค์กดแชร์เลยนะ ก่อนที่จะไปดูกันนะคะ ลูกค้าค่ะ อ่ะเดี๋ยวพามาดูก่อนด้านหน้านะคะ ลูกค้าค่ะ เราใส่ฮูดเข้าไปให้นะคะ อันนี้พี่เรียกฮูดนะ ถ้าเรียกผิดขออภัยด้วยนะคะ ขอกลับสมาอภัยค่ะ <laughs> อันนี้พี่เรียกว่าฮูดนะคะ เราใส่ฮูดเข้าไปให้นะคะ ตามมาด้วยไททันสปอร์ตสีแดงแบบนี้นะคะ นี่ อันนี้อะไรเนี่ย คนเก่งของพี่ นี่โบ ตามมาด้วยนี่เลยค่ะ ครอบตัว C เพราะอะไรรู้ไหมทำไมเราต้องใส่ครอบตัว C สีนี้ สีดำ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่ากระจังหน้าเดิมๆที่มาจากโรงงานคือสีดำเงา เพราะฉะนั้นเนี่ย คันนี้เราตั้งใจคอนเซปต์ที่เราคิดกันไว้ในหัวเนี่ยคืออยากให้มันดุนะคะ เพราะว่าลูกค้าจัดเต็มจริงๆ ลูกค้าบอกว่าจัดมันเลยน้องอีฟ เอาแบบดุๆหล่อๆ ก็ใส่ไปเลยค่ะ ครอบตัว C สีดำเงานะคะ เข้ากันกับกระจังหน้าสีดำแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตามมาด้วยนี่เลยค่ะ สเกิร์ตหน้านะคะ ที่มีหูรากสีแดงนะคะ แล้วก็พร้อมไฟ Daytime Running Light นั่นเองนะคะ เพิ่มความส่องสว่างชัดเจนนะคะ แม้แต่ในตอนกลางวันนั่นเองนะคะ แต่ยังไม่หมดเพียงแค่นั้นค่ะ ลูกค้าค่ะ มาดูต่อที่ด้านข้างเลยค่ะ สิ่งที่ขาดไปไม่ได้เลยคือซุ้มล้อขนาด หก นิ้ว เอาฝั่งไหนพี่เบส ฝั่งนี้แล้วกันเนาะ โอเค เพราะฝั่งนู้นจะร้อน อันนี้เนี่ยเป็นซุ้มล้อขนาด หก นิ้วมาพร้อมกับหมุดนะคะ ลูกค้าค่ะ สังเกตดูดีๆ รถยกสูงพี่ให้ทุกคันเลย มีแค่น้อยคันมากๆจริงๆที่ลูกค้าไม่ชอบ เราก็จะไม่ติด แต่ส่วนใหญ่เราให้นะคะ เพราะมันเป็นอะไรอะสไตล์ออฟโรดนะคะ ซึ่งมันเข้ากับล้อแม็กที่ลูกค้าเลือก อย่างเช่นคันนี้ลูกค้าเลือกเป็นแม็กดอกไม้นะคะ นี่เห็นไหม ลายดอกไม้นะคะ เห็นไหมมันจะเป็นแม็กที่เป็นแบบออฟโรด เพราะฉะนั้นเราก็ใส่ยางเหมือนกันที่เป็นออฟโรดเหมือนกัน อันนี้คือยาง all terrain นะคะ อันนี้เป็นยางไรเดนเลยนะคะ นี่ล้อแม็กของเราที่ลูกค้ากำลังเห็นอยู่คือขนาด สิบแปด นิ้วนะคะ ยังไม่หมดเพียงแค่นั้นค่ะ ลูกค้าค่ะ รู้ไหมว่าโรงงานให้อะไรมาเพิ่ม โรงงานให้บันไดข้างมา นี่ ซึ่งอะไรรู้ไหม ซึ่งเรามองแล้วแล้วเราพิจารณาแล้วว่า ถ้ามันบันไดข้างยาวขนาดนี้ มันต้องใส่ roof rail เข้าไปแบบนี้ยาวๆ นี่แบบนี้ มันจะดู matching กันมากเห็นไหม เออ เหมือนเล่นแต่งตัวเลยนะตอนนี้ นี่แล้วยังไม่พอนะ เราใส่ลายเข้าไปให้ด้วยนะด้านข้าง Mitsubishi Triton นะคะ บอกให้โลกรู้ว่าเราคือ Mitsubishi Triton Mitsubishi <laughs> ได้ปะ Mitsubishi เอ้ยไม่ใช่ เอ้ยไม่ได้ อ่า มาต่อกันก่อนอย่าเพิ่ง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 เล่น เดี๋ยวพี่เล่นให้ดู อันนั้นเดี๋ยวเล่นให้ดูแน่นอน ด้านหลังค่ะยังไม่หมดนะ sport bar นี่ หรือว่า roll bar เหล็กของเราโหดปะคันนี้แม่งโหดจริง บอกตรงๆว่าแม่งโคตรโหดคันนี้ นี่ยังไม่หมดค่ะ ด้านหลังค่ะ มือเปิดยังเป็นสีดำเลย เจ้าพระคุณลุนช่องเห็นไหมนี่มาพร้อมกับกล้องถอยหลังนะคะ แล้วก็กันชนท้ายนะคะ ที่มาด้วยสีดำเงาแบบนี้ สุดยอดมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะแต่มันยังไม่หมดเพียงแค่นั้นค่ะ เรายังต้องไปต่อภายใน เพราะเราสัญญากันไว้แล้วว่าคันนี้จัดเต็มทั้งภายในและภายนอกนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะคันนี้ที่ขาดไปไม่ได้เลย คือ ชุดเครื่องเสียงของเรานั่นเองค่ะ ลูกค้าค่ะมาดูเลยค่ะ เครื่องเสียงของเราตัวนี้นะคะ เป็นตู้อะคริลิกนะคะ เป็นงานที่สวยมากๆเลยนะคะ เพราะว่างานที่ให้มาคือดอกขนาด สิบ นิ้วนะคะ แล้วก็เสียงกลางขนาด หก นิ้วนะคะ แล้วก็เสียงแหลมอยู่ตรงกลางที่เป็นดอกขนาด สี่ นิ้วนั่นเองนะคะ แข็งแรงทนทานนะคะ นี่ เพราะเราคือ Ford Rat เอ้ยไม่ใช่ <laughs> เพราะเราคือ Mitsubishi เอ่อ Ranger ต้องทำอย่างนี้ด้วยนะ เขากำลังคิดกัน เขากำลังคิดกัน เออ Mitsubishi เออ มาต่อค่ะลูกค้าค่ะ ยังไม่หมดเพียงแค่นั้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเสียงแล้ว เบาะหนังภายในแล้ว ที่สำคัญและขาดไปไม่ได้เลยนะคะ คือนี่เลยค่ะหลังคาของเรานั่นเองนะคะ หลังคามีความอลังการงานสร้างเพิ่มขึ้นไปอีก คันที่แล้วมีแค่อ่ามีแค่หนังใช่ไหมแล้วก็มีไฟ แต่คันที่แล้วไฟไม่กระพริบ คันนี้เลยรู้สึกว่า เอ้ย จัดไฟดิสโก้เทคไปให้ลูกค้าเลย นี่คือไฟกระพริบ มันมีสัญญาณไฟนะคะ ลูกค้าค่ะต้องบอกอย่างนี้ค่ะ ว่ามันมีปุ่มให้เราเลือก มันมีปุ่มให้เราเล่นว่าเราอยากจะได้ไฟเป็นประมาณไหน มันมี step ไฟของเขานะคะ วันนี้ฉันอารมณ์ขับรถออกมาจากบ้าน อยากจะเปิดผับดิสโก้ ฉันก็กดลงไปเลยค่ะ วันนี้ฉันจะเป็นโหมดแบบ sad ๆอยากจะได้ไฟแบบ mood mood แบบอะไรอะเศร้าๆนะคะ แล้วก็กดไปเลยค่ะ ไฟนิ่งๆนะคะอ่ะอยากเห็นหน้าตาเจ้าของกันหรือยัง เจ้าของแอบกระซิบบอกว่าไปจองที่อื่นมา แต่พอเห็นเพจเราเปลี่ยนใจเลยค่ะ เพราะว่ากลัวที่อื่นจะได้ไม่เป็นแบบนี้อ่ะพี่เบสระวังนะคะ